ไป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 ไ เลเอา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 เล่นไปพี่เอาไม่ต้องได้ไมเอานี่เอาพี่เอาเล่นไปพี่เล่นไปือับคนี่นีตะขออยู่นะนี่อยู่ถี่อเอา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 เานี่้ายทาเดี๋ยวเด้เดี๋ยวเดยเดเดี๋เตายเรอวิ่ง่ลยเอาเอาขึ้นเถอพี่วงเอาขึ้นก่อนอย่างดีโอ้โอ้ยโอ้ วิ่งเต็มที่เลยครับตอนนี้วิ่งเต็มที่เลยครับของันอะ้ของของพี่หยตอพี่เลียงอยู่พี่เลียงอูพี่เลียงตามมาอยู่ออพ่ตีไปเลยตีเลยตีไปเลยองไม่ทันล้วแวนเวิร์นตีเลยตีไปเร็ปลาไหลเื่อนจะบ้างไหพี่อัดเลยพี่อัด ให้มันวิ่งไปด้านหลังยิงดินี่นให้ไปด้านด้านนู้นยิงดีเพี่เราไม่ไหวว่านเลยไหนจะขออยู่คขอ่างะขอ่นท่นั่นอันวิงไหน่ขออยู่นมาเลยมาเลยไปไปด้านนู้นพี่ไปด้านนู้นมาเลยจุ่มไปเลยพี่จุ่มไปเลยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ิงใหญ่ิงมาแล้วครับเสียชายครับอ่ะตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนวนวพวกแลเม็กว่าเม็ดกว่าไม่พื้นไม่พื้นเกี่ยวเลยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เอาชั่ววันตัวนี้เอาเอ่ โอเคโอ้โหใหญ่ตัวนี้เอาวเ็เ็เ็เอาเลยเอาเลยเอาลยโอ้ยชั่ววันช่นชั่วช่วนลิกก่อนลิกก่อนมันแจ็มเลยมันแจ็บเลยดวเดี๋ยวเดีใช่ไม่ต้องรีบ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 ไม่ต้องรไปน่รไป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 ไไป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 ปไปไปไไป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 ไไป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 ไไปไไปไปไไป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 ไไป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 ไ เน่เก๊กเกาก่อนนี่จะได้ร้อนเจ้านั้นตับลงต้องซื้อช่วยช่วยช่วยจักแล้วไม่เด่นขึ้นไม่รอดนั่นอยู่ข้างล่างไอ้ไอ้ชนเอาเยยยยยยยกมามาแล้วมาแล้วเอาใหม่พี่อัดอัดอัดจุ่จุ่ขึ้นช้าช้าจุ่ขึ้นช้าช้ามาเด้อาเด้อมาเจ็บอะยเงี้ยมันคือเจ็บมันยั่โอ้ยแมววิ่งเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โดดเดี๋ยวมันก็โดดเดี๋ยวมันก็โดดอ่าฮันเดี๋ยวมันก็โดดเราไปยังเอาไว้นะย่าจัง เาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจัดเป็เลยขึ้น่อเอาี่บ้านตอนนี้ตัวนี้ใหญ่ไะใหญ่กว่าเพื่อนที่บ้านมานั่นผมไม่เล่นเพื่อนเอาพี่จุุงมาด้านัดดัด้านนี้อ่าัดด้านนี้อัดด้านนี้ให้มันเข้าใตให้มันเข้าใต้อะไราเงอันนี้อัดอย่างเงี้ยองทององทองององทอองออองงออองงง ดังนั้นแหละจุ่มจุ่มจุ่มโอเคโอเคโอเคจุ่มออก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 อะไรอะไรโอเคพี่เฮ้ยระวังระวังไส้ได้ได้ไม่ไม่โอ้ยเยอะมากถึงสองแล้วอัดไม่ดึงดึอัดมันแน่นก่อโอ้ยอัดอีกอัดอีกอัดอีกพี่อัดอีกอ๋อขึ้นและขึ้นละขึ้นและขึ้นละลอยละลอยละลอยละยอมแล้วยอมและยอมละตัวนี้โอ้โหขึ้นมาเถอะพุทโธเจ้าพุทโธดูหน้าครับ โอ้โหเหงื่อซิ๊บๆเลยความมันมาแล้วมาแล้วโกต้ลูกศรกับผมมาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วขึนตัวนี้ใหญ่จริงๆตัวนี้ใหญ่จริงๆเหงื่อเยยอมแล้วยอมแล้วแล้วไงโอ้ก็ยอมแล้วเนี่ยอดอด